โรงเรียนบ้านโคกสะอาด ตั้งตระหง่านท่ามกลางธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ ที่นี่ไม่ใช่แค่สถานที่เรียนรู้ แต่เป็นหัวใจของชุมชนที่เต็มไปด้วยความหวังและรอยยิ้ม น้องต้นและน้องข้าว สองเพื่อนซี้ที่มาพร้อมความคิดสร้างสรรค์และความกระตือรือร้น พร้อมที่จะเริ่มต้นวันใหม่ วันหนึ่ง ท่านผู้อำนวยการเล่าให้ฟังถึงกล้วยในชุมชนที่เหลือทิ้งเสมอ และเสนอไอเดียที่จะแปลงกล้วยเป็นโอกาส เพื่อประโยชน์ของโรงเรียนและชุมชน เมื่อครูประกาศโครงการกล้วยสร้างอาชีพ น้องต้นและน้องข้าวเต็มไปด้วยความตื่นเต้น เราจะเอากล้วยไปทำอะไรได้บ้างนะ พวกเขาคิดหาคำตอบในใจ ทั้งสองใช้เวลาหลายชั่วโมงในห้องสมุด ค้นคว้าทุกเมนูกล้วยที่เป็นไปได้ น้องข้าวตะโกนด้วยความตื่นเต้น กล้วยไม่ได้มีแค่กล้วยตาก เราจะทำทุกอย่างเลยค่ะพี่ต้น
ในคาบคณิตศาสตร์ ครูแก้วใสสอนการคำนวณต้นทุนกำไร น้องต้นตั้งใจเรียนมาก น้องต้นรับบทนักบัญชีจิ๋ว เขาคำนวณทุกบาททุกสตางค์อย่างรอบคอบ เพื่อให้การลงทุนคุ้มค่าที่สุด
เสียงฉ่าของน้ำมันเดือดดังขึ้น นักเรียนเร่งมือทำกล้วยทอดสูตรเด็ดของโรงเรียน กล้วยกรอบนอกนุ่มในเป็นเมนูแรกที่ทุกคนชอบ ตามด้วยขนมกล้วยที่นุ่มละมุนลิ้น ทำจากกล้วยสุกบดผสมแป้งและกะทิ แล้วจากนี้ยังมีกล้วยฉาบรสหวานที่คลุกเคล้าอย่างดี กลิ่นหอมฟุ้งจนท้องร้อง และสุดท้ายข้าวต้มมัดไส้กล้วยห่ออย่างประณีตกลิ่นหอมอวลไปทั่ว
ในที่สุด ตลาดนัดโรงเรียนบ้านโคกสะอาดก็เปิดอย่างเป็นทางการแล้ว ผู้คนหลากหลายมาร่วมเลือกซื้อสินค้าจากกล้วยที่เด็กๆ ตั้งใจทำ น้องต้นและน้องข้าวใช้หลักซื่อสัตย์เป็นหัวใจบริการ ทุกการซื้อขายมิใช่แค่การแลกเปลี่ยน แต่เป็นการสร้างสัมพันธ์ ลูกค้าทุกคนได้รับความสุขและประทับใจในความจริงใจของเด็กๆ
เมื่อขายขนมเสร็จแล้ว เด็กๆ นั่งกินขนมอย่างเอร็ดอร่อยใต้ต้นไม้ใหญ่
นักเรียนรู้ไหมว่ากล้วยไม่ได้มีประโยชน์แค่ผล แต่เปลือกกล้วยและเศษกล้วยที่เหลือจากการแปรรูป ถูกนำไปทำปุ๋ยหมักชีวภาพชั้นดี เพื่อหล่อเลี้ยงต้นไม้ในโรงเรียนให้เติบโตงอกงาม เรามาทำปุ๋ยหมักชีวภาพกันครับ
เด็กๆ ช่วยกันทำปุ๋ยหมักด้วยความตื่นเต้น
นักเรียนเห็นแล้วใช่ไหมคะ ว่ากล้วยมีประโยชน์มากมาย เราสามารถใช้ประโยชน์จากทุกส่วนของกล้วยได้ ตั้งแต่ผลกล้วยที่ใช้ทำขนม ไปจนถึงเปลือกกล้วยที่ช่วยพืชอื่นๆ ได้ บางครั้งสิ่งที่เรามองข้ามกลับมีคุณค่ามหาศาล เราควรปลูกกล้วยให้เติบโต ไปพร้อมกับการเรียนรู้และการแบ่งปัน เพื่อให้ชุมชนของเรามีความสุขและเติบโตอย่างยั่งยืน
สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนจำไว้ว่าความรู้และการแบ่งปันคือสิ่งที่สร้างชุมชนให้ดีขึ้นได้ครับ